สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ ดูซิวันนี้พลังงานของใครจะเข้ามาในคลิปของแม่หมอ แล้วก็มีอะไรจะเล่าให้แม่หมอฟังในวันนี้นะคะ ขอเปิดคลิปพลังงานของคุณด้วยไพ่สำรับนี้แล้วกันนะคะ เกิดอะไรขึ้นกับพวกคุณกันบ้าง วันนี้มีเรื่องอะไร หมายเลขสามหนึ่ง หมายเลขสามสี่ หมายเลขสองศูนย์ สิ่งที่คุณอยากจะบอกกับแม่หมอ คุณอยากจะบอกว่าตอนนี้คุณโอเคกับชีวิตแล้วนะแม่หมอ ตอนนี้ทุกอย่างมันดูโอเคขึ้นนะ คุณพยายามเคลียร์พลังงานลบๆออกไปจากชีวิต คุณรู้แล้วว่าเอออะไรที่มันไม่ดีกับชีวิตเราก็ไม่ไม่ไม่จำเป็นจะต้องเก็บไว้นี่อะไรอย่างเงี้ย คุณก็เคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างออกไปได้ค่อนข้างดีมากๆ แล้วก็มี passion มีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตขึ้นมาอีกครั้ง เหมือนมีเหมือนมีแสงสว่าง ให้เรียนรู้ เหมือนมีแสงสว่างที่จะทำให้ชีวิตได้ก้าวเดินเข้าไปข้างหน้าได้แบบไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคและปัญหาต่างๆ คุณมีสติปัญญานะ คุณคุณตอนนี้ญาณหยั่งรู้ของคุณน่ะ intuition ของคุณน่ะ ญาณหยั่งรู้หรือ หรือ เอ่อ เขาเรียกว่านั่นแหละ สติปัญญาพวก wisdom พวกอะไรต่างๆนานาเนี่ย คุณเปิดก๊อกสติปัญญาตรงนี้แล้ว แล้วพอการเปิดก๊อกมันก็เห็นแสงสว่าง บางคนอาจจะเปิดตาที่สามแล้ว คุณก็เห็นแสงสว่าง คุณก็รู้ความเป็นจริง คุณก็เห็นว่าเออธรรมชาติมันเป็นยังไง โลกใบนี้มันเป็นยังไง มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา แล้วคุณสนุกกับการค้นหาสิ่งต่างๆ ที่จะในอนาคตของคุณอ่ะ คุณสนุกกับการการออกผจญภัยในโลกใบนี้ด้วยด้วยกายภาพของคุณนี่แหละ แล้วก็ไปพร้อมกับจิตวิญญาณของคุณนี่แหละ ไม่ว่าจะด้วยการใช้ชีวิตแบบใด คุณก็มีความรู้สึกว่าทุกคนน่ะ การใช้ชีวิตของทุกคนน่ะ คุณค่ามันมีในตัวเสมอแหละ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรหรืออะไรยังไงนะ คุณมองเห็นคุณค่าตรงนั้น เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในตอนนี้นะ ที่คุณอยากบอกนะ แล้วก็คุณผ่านกระบวนการการเปลี่ยนแปลง กระบวนการการพัฒนาจิตใจก็ได้ จิตวิญญาณก็ได้ หรือบางคนอาจจะเปลี่ยนแปลงทางด้านกายภาพ การเปลี่ยนที่อยู่ การเปลี่ยนที่อยู่อาศัย การเปลี่ยน เอ่อ การได้ลดน้ำหนัก การได้แบบทำตัวเองให้ดีขึ้นอะไรอย่างนี้ก็ได้ หรือการได้แบบทำให้ตัวเองได้แข็งแรงขึ้น คุณรู้ คุณรู้ความลับตรงนั้น คุณรู้ความลับที่จะทำให้ตัวเองมีความสุขได้ยังไง คุณอยากจะมาบอกกับแม่หมอวันนี้ รู้แล้วแม่หมอว่าเออ การพัฒนา ตัวตนของเราบนโลกใบนี้มันต้องผ่านกระบวนการทั้งสองอย่าง ทั้งจิตวิญญาณแล้วก็ทั้งกายภาพ คุณรู้แล้วมันจะต้องไปด้วยกันอ่ะ มันจะต้องจูงไปด้วยกันเลย ทำงานให้แบบสอดคล้องกัน แล้วคุณก็มีความสุข คุณมีความสุข มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ทำให้ตัวเองมีความสุขมากขึ้น คุณอยากจะบอก คุณได้เรียนรู้อะไรมาเยอะ มันไม่เฉพาะแค่ แค่ แค่เรื่องเรื่องเดียว ศาสตร์ศาสตร์เดียวอะไรอย่างเงี้ย คุณเรียนรู้กระบวนการทั้งหมด แล้วเอาจับมาพัฒนาตัวเอง จับเข้ามาแบบโน้มเข้ามา ใส่ตัวเอง เออ มันเป็นแบบนั้นแบบนี้ แล้วทำให้ตัวเองมีความสุขมากขึ้นอ่ะ คุณสนุกนะ คุณสนุกกับการเรียนรู้ในครั้งนี้ ในสิ่งที่แม่หมอเห็นนะ คุณสนุกมากขึ้นอ่ะ ในการใช้ชีวิตแหละ แล้วมาดูซิ คุณอยากจะบอกอะไรอีก คุณอยากที่จะบอกอะไรเพิ่มเติมคะ ทิศทางดีมากเลยนะ ในการใช้ชีวิตของคุณเนี่ย ที่แม่หมอเห็น จากพลังงานของคุณ เหมือนคุณกำลังจะได้เติบโต มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนในชีวิต ไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจความคิด ทัศนคติ หรือการเปลี่ยนแปลงทางด้านกายภาพก็ตาม แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงทำให้คุณได้เติบโตขึ้น Six of Wands คุณอยู่ในแท่นของชัยชนะ ที่คุณรอคอยมาเนิ่นนาน คุณพยายามเอาชนะสิ่งเนี้ย คุณอยากที่จะประสบประสบความสำเร็จอะ คุณรู้จุด คุณรู้จุดที่จะประสบความสำเร็จ แล้วคุณก็มีความสุขกับจุดนี้ด้วย Queen of Cups มีความสุขจริงๆ เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดไปเรื่อยๆก่อนนะ Two of Star คือสองเหรียญนะ แล้วก็ Six of Cups แล้วก็สิบเหรียญ สิ่งที่คุณอยากจะบอกกับแม่หมอนะ คือโอเคแม่หมอชีวิตโอเคมากๆ ห้าดาบ แปดดาบ ที่ผ่านมามีปัญหาจริงๆแหละ ที่ผ่านมามีปัญหามากๆ มีปัญหากับคนรอบข้าง มีปัญหากับสังคม แต่ทีนี้พอ พอคุณได้เข้าใจได้ปรับ balance ได้เข้าอกเข้าใจคนอื่นได้มากขึ้น เข้าอกเข้าใจตัวเองมากขึ้น มันก็เหมือนเป็นจุดที่ทำให้คุณได้เติบโต มันมีความสุข แล้วคุณรู้สึกว่า มันไม่ใช่ปัญหาเลยเรื่อง เรื่องต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตมันไม่ใช่ปัญหาแล้ว เพราะว่า เพราะว่าคุณมี คุณสามารถดึงความสุขของตัวเองกลับเข้ามาหาตัวได้แล้วอะ พอคุณดึงความสุขของตัวเองที่มันหล่นหายไปเนี่ย กลับเข้ามาหาตัวได้เนี่ย คุณก็จับความสุขของคุณไว้ให้มั่น หลังจากนี้ต่อไปจะไม่มีใครสามารถมาพรากความสุขจากคุณไปได้แล้ว เพราะคุณรู้ว่าความสุขมันเกิดจากอะไร ความสุขของคุณเบ่งบานไปให้กับคนในครอบครัวด้วย เบ่งบานไปให้กับผู้คนรอบข้างในองค์กร คุณเป็นคนที่สวยแล้วก็หล่อ เอาเป็นทางกายภาพอะ ถึงไม่รู้ล่ะ คุณอาจจะไม่บอกว่าแม่หมอก็ชมเกินไปแต่พลังงานนั้นเข้ามาจริงๆ คุณเป็นคนหน้าตาดี เป็นคนแต่งเนื้อแต่งตัวดี ถ้าเป็นผู้ชายก็หล่อ ถ้าเป็นผู้หญิงก็สวย ถ้าคุณเป็นเพศที่สามคุณก็ดูดีที่สุดในในในสไตล์ของคุณอะ มีความ เนี๊ยบ ส่วนใหญ่แม่หมอจะไม่ได้รับรู้พลังงานการเรื่องกายภาพ แต่น้อยครั้งนะมีบ้างบางครั้ง แต่วันนี้ พลังงานทางด้านกายภาพของคุณเข้ามาว่าคุณเนี้ยบ เสื้อผงเสื้อผ้าเนี้ยบ ดูดี ดูดี ดูมีเสน่ห์ ดูมีความสุขอะ ออร่า ออร่าของความสุข ออร่าของคนมีจิตใจที่ดีอะ พลังงานของ feminine เข้ามาด้วย ตอนนี้แบบสบายใจมากๆ ใช้ชีวิตแบบชิลๆ มีความสุข มีความสุขถึงแม้ว่าในชีวิตอาจจะไม่ได้แบบ perfect อย่างที่สังคมเขาบอก ไม่ได้รวยที่สุด ไม่ได้การงานดีที่สุด ไม่ได้อยู่ในสังคมที่สูงที่สุดหรืออะไร แต่มันคือความสุขที่สุดในชีวิตของคุณ ที่คุณกำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้ มันก็เป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าแม่หมอก็ยินดีด้วย ถ้าเราสามารถที่จะเก็บเกี่ยวเอาความสุขของเรากลับคืนมาได้เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ทำให้พลังของเราอะมันเติบโต ความสุขก็คือการการได้รักตัวเอง การได้เข้าอกเข้าใจ การได้รักธรรมชาติ การได้รักผู้คน การได้ได้เข้าใจผู้คนอะ การที่ได้เข้าใจผู้คนเนี่ยก็คือว่าเมื่อก่อนนะไม่เข้าใจว่าทำไมเขาเป็นแบบนั้น ทำไมเขานิสัยไม่ดี ทำไมอย่างนู้นอย่างนี้ ตอนนี้คุณเข้าใจแล้วว่าเออเขาก็เป็นส่วนของเขาอะ ถึงเขาจะไม่ดีคุณไปตัดสินเขาไม่ได้ เขาไม่ดีเขาก็เป็นเรื่องของเขาเอง มันก็เป็นเรื่องทุกข์ใจของเขาไปเอง เราไม่ต้องการที่จะไปดูหรอกว่าเออเขาทำไม่ดีกับเราแล้วชีวิตเขาจะได้ลงเอยยังไง ไม่ คุณเลิกที่จะไปอาฆาตมาตร้ายแบบนั้นน่ะ คุณปล่อย ก็เรื่องของเขาสิเขาสร้างอะไรของเขาไว้เขาก็ได้สิ่งนั้นแหละ คุณจะต้องวนกลับไปที่พลังงานของเขาทำไม ตอนนี้คุณทิ้งหมดเลยพลังงาน toxic อะไรที่มันแย่ๆคุณทิ้งหมดเลย ไม่ต้องกลับไปดูแล้วเขาทำกับคุณไม่ดีแล้วเขาจะได้เจอเวรกรรมอะไรอย่างเงี้ย ไม่เอาเลย คุณ คุณไม่เอาเลย คุณได้แต่ flow ไปข้างหน้าเลย move ไปข้างหน้าไปแบบสวยงามไปแบบสวยหล่ออะไรแบบนั้นเลย ดูดีดูดี ดูเป็นคนที่มีจิตใจดี ดูเป็นคนที่ไม่คิดมาก ดูเป็นคนที่ มีความสุขจนน่าอิจฉานะ เอาจริงๆ ในสิ่งที่แม่หมอเห็นอะคุณมีความสุขจนผู้อื่นอิจฉาแหละ แล้วมาดูไพ่ช่วยบอกอะไรอีก Nine of Cups ความสุขอีกแล้ว ความสุขแบบ เติมเต็ม ห้า อ่า สี่ดาบ สี่ดาบ แล้วก็ เด็กถือดาบ แล้วก็ห้าเหรียญ ห้าเหรียญแล้วก็เด็กถือถ้วย สิ่งที่คุณอยากบอกกับแม่หมออีกก็คือตอนนี้มีความสุขจริงๆแหละ มีความสุขเก้าถ้วยเนาะ เป็นคนสวยคนหล่ออย่างที่บอกไปนะ เป็นคนที่แบบใช้ชีวิตมีความสุขจนคนอื่นอิจฉา เออดูใต้สำรับสิ ใต้สำรับเป็นราชินีถือไม้เท้า อืม ตอนนี้ปล่อยวาง คุณบอกว่าแม่หมอก็ปล่อยวางได้เยอะ ฉัน ฉันปล่อยวาง ผมปล่อยวางได้เยอะมากๆเลยนะ ปล่อยวางกับความคิดที่มัน นั่นแหละ มันสร้าง สร้างเรื่อง toxic ความคิดที่แบบว่าไม่ดี มีความคิด ถ้าเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ย คิดเยอะจนเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย คิดมากจนเหนื่อยแม่หมอไม่เอาละ ปล่อยวางกับความคิด ปล่อยวางกับความรู้สึก อะไรที่คุมไม่ได้ก็ไม่เอา วางเลย จับความรู้สึกความสุขอย่างเดียวเลย อะไรที่มันดูยากลำบากก็ไม่ต้องไปโฟกัสที่ความยากลำบากความขาดแคลนอะไร คุณ คุณปล่อยวางได้ คุณดูแบบ คุณดูแบบว่าน่าอิจฉาจริงๆแหละ เออทำไมคนอื่นเขาทุกข์กันเรื่องนี้คุณไม่ทุกข์ก็เพราะคุณ คุณรู้ไง คุณปล่อยวางได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็ดูน่าอิจฉาใช่ไหม บางที แม่หมอจะยกตัวอย่างนะ อย่างบางทีคุณมีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งอะ คุณก็มีความสุขของคุณนะ คุณก็ขับไป เออ ไปตลาดไปซื้อของกินนะ ไปอะไรต้องมีอะไรแล้วก็กลับมา เออ ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการ แล้วก็หลับตื่นมาอะไรเงี้ย คุณไม่ต้องขวนขวายว่า ขวนขวายว่าฉันจะต้องมี บี เอ็ม นะ ฉันจะต้องมีเบนซ์นะ ฉันจะต้องมีรถกระบะ ฉันจะต้องนู่นนั่น เฮ้ย ทำไมคุณมีความสุขอย่างนี้อ่ะ คุณปล่อยวางกับชีวิตได้ ได้โอเคเลย แต่แม่หมอยกตัวอย่างแค่นั้นนะ แต่คุณอาจจะไม่ คุณไม่ ไม่ อาจจะไม่ใช่มีแค่มอเตอร์ไซค์ก็ได้ คุณอาจจะมีเยอะกว่านี้ แต่ว่าพูดถึงว่าคุณพอใจในสิ่งที่คุณมี คุณไม่รู้สึกว่าตัวเองขาดแคลนอะไรแล้ว เพราะคุณได้เข้าใจสิ่งต่างๆในชีวิต มันคือคนที่น่าอิจฉาที่สุด ตรงนี้แหละ เอาจริงๆ พลังงานเนี้ย ใครก็อิจฉาคุณในช่วงนี้ คุณตอบแม่หมอหน่อยว่าคุณมีชีวิตที่ดีจริงๆ ถึงแม้ชีวิตที่ดีของคุณมันไม่ได้รวยที่สุด สวยที่สุด หล่อที่สุด หรืออะไรก็ตามใน ใน ในสังคมบอกอะ แต่คุณเป็นที่สุดของตัวคุณ มันคือความสุขที่น่าอิจฉาที่สุด คุณมีความสุขที่น่าอิจฉาที่สุดจริงๆ คนที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้ แม่หมอยังรู้สึกดีกับคุณไปด้วยเลย รู้สึกว่าอยู่ใกล้แล้วมีความสุข ขนาดความสุขของคุณที่แม่หมอรับได้ แม่หมอยังมีความสุขตามเลย เอาจริงๆ คุณสามารถอยู่ในตำแหน่งที่ เอ่อ กุมเส้นทางชีวิตของตัวเองได้ว่าตัวเองอยากจะไปทำอะไร ตัวเองอยากจะมีอาชีพอะไร ตัวเองอยากจะทำอะไรแล้วมีความสุข คือเลือกได้เลยอะ เลือกได้เลยจริงๆ แล้วไพ่อยากบอกอะไรต่อ คุณอยากบอกอะไรกับแม่หมอเพิ่มเติมอีกคะ สองดาบ The Hermit หกดาบ แล้วก็ห้าไม้ The Emperor The Emperor The Hermit แล้วก็เด็กถือเหรียญนะคะ สิ่งที่คุณอยากบอกเพิ่มเติมก็คือ มันผ่านกระบวนการการตัดสินใจอ่ะ คุณอยากจะบอกนะ มันก็ไม่ได้ง่าย ที่การที่คุณจะมากลับเรียกคืนความสุขของคุณได้ขนาดนี้มันก็ไม่ง่าย เพราะว่ามันก็ต้องผ่านกระบวนการการตัดสินใจที่แน่วแน่ว่า ไม่เอาสิ่งนั้นจริงๆ เพราะว่ามันอาจจะนอนเนื่องอยู่กับตัวคุณมามาเนิ่นนานอ่ะ มันอาจจะเป็นสังคมที่ที่คุณอยู่แล้วคุณหนีหลีกหนีไม่ได้ ทีนี้ว่าหลีกหนีไม่ได้ไม่เป็นไร แต่คุณจะหลีกหนีได้จากความคิดของคุณละกัน คุณจะหลีกหนีความ toxic ในครอบครัว ความ toxic ในที่ทำงาน ความ toxic ในสังคมรอบตัว จากความคิดหรือทัศนคติที่ดีของคุณ เพราะคุณ The Hermit อะเป็นคนที่ปล่อยวางได้ แล้วก็ไม่นำเรื่องที่ไม่จำเป็นเข้ามาในชีวิตได้ Emperor The Hermit เป็นพลังงานที่ดี แล้วเป็นพลังงานที่อยู่ในระดับที่สูงนะ คือไม่ไม่ชอบเอาเรื่องจุกจิกอะไรอย่างเงี้ยเข้ามา นั่นแหละมันความสุขนะจริงๆ บางทีเราทุกข์ใจ บางทีเราก็ไปทุกข์ใจในเรื่องที่มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมันไม่ใช่เรื่องของเราอะเนาะ บางทีสังคมข่าวมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ย เป็นเรื่องของคนอื่นบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย เราฟังเข้ามาเพราะเราต้องอยู่ในสังคมใช่ไหม เขาบอกตรงนู้นตรงนี้คนนี้เขานินทาตรงนั้น บางทีเราก็ เราก็ด้วยมารยาทของเราเราก็ต้องฟัง แต่จริงๆแล้วเราก็ไม่ชอบ คุณอะไม่ชอบ แต่คุณจะเลือกทิ้งไว้ตรงนั้นแหละ เออ พอเขาเล่าอะไรมาก็ทิ้งไว้ตรงนั้นนะ ก็เออ อ๋อเหรออะไรเงี้ย เออ ออไปกับเขาด้วยอะ แต่จริงๆแล้วไม่เอา ก็วางไว้ตรงนั้น ไม่เอากลับมาคิดว่าทำไมคนมันเป็นแบบนี้ มันไม่ใช่เหตุปัจจัยที่ต้องไปเครียดนี่ จะต้องไปทุกข์เนี่ย คุณตัดสินใจเด็ดขาดไปแล้วตัวตัวเองจะไม่รับพลังงานลบเลย มันคือสิ่งที่ดี แล้วมันก็เป็นเส้นทางที่ดีด้วย ทำให้คุณแบบ คุณสังเกตสิว่าคุณจะสดใสอ่ะ คนที่เขาไม่เอาพลังงานลบอ่ะ เขาจะสดใส หน้าตาจะสดใส แต่คนที่เขามีแต่เรื่อง toxic อะ ถึงเขาจะแต่งสวยแต่งหล่อกันขนาดไหน แต่ แต่ด้วยออร่าในตัวมันก็ดู drop เนาะ แม่หมอว่า เนี่ย แต่คุณน่ะไม่ drop อะ เพราะคุณแบบเลือกพลังงานดีๆ มันก็ดูมีออร่าแบบในตัวเลย มีออร่ามากๆเลย เลือกที่จะไม่เอาเรื่อง toxic เลือก เลือกที่จะไม่เอาตัวเองไปไขว้กับใครอะไรอย่างเงี้ย อยากเป็น คุณอยากเป็นใครคุณก็เป็นไปสิอะไรอย่างเงี้ย แต่ฉันอยากเป็นอย่างเงี้ย ฉันก็เป็นของฉันอย่างเงี้ย ฉันไม่บังคับคุณ คุณก็อย่าบังคับฉันอะไรแบบนี้เลย คุณเห็นต่างก็เรื่องของคุณ แต่ฉันเห็นอย่างเงี้ย ฉันก็เปลี่ยน ฉันเปลี่ยนตัวฉันเองไม่ได้หรอกในความคิดแบบเนี้ย และฉันก็ไม่อยากเปลี่ยนคุณด้วยนะ ก็มีความสุขในรูปแบบของคุณไปแล้วกัน คือการปล่อยวางแบบนี้ การตัดสินใจแบบนี้ เป็นการตัดสินใจแบบเทวดานางฟ้า <laughs> เทวดานางฟ้าเลย แล้วก็คุณก็อาจอยากจะบอกกับแม่หมอว่า อืม ก็เพิ่งเริ่มทำได้มาสักระยะแล้วแม่หมอ แล้วก็ผลที่มันได้อะ มันโอเคมากๆ ในการปล่อยวางกับความ toxic อะ มันโอเคมากๆจริงๆ บางทีมันก็เป็นจุดที่เรามองข้ามไป คุณก็อยากจะบอกกับแม่หมอแบบนั้น แล้วก็ตอนนี้คุณมุ่งหน้าสู่ความสุข ความสำเร็จ แล้วก็สิ่งดีๆในชีวิต คุณมุ่งหน้าสู่การที่จะเอาพลังงานดีๆ เอาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตละตอนนี้ เหมือนการเคลียร์ การ cleansing การ clean การ clean พลังงานลบของตัวเองออก clean ไปทีละนิดทีละหน่อย ทีละนิดทีละหน่อย แล้วจักรวาลอ่ะ จะส่งสิ่งดีๆที่คู่ควรกับคุณเข้ามาหาคุณเอง เพราะคุณเคลียร์ energy ของตัวเองแล้ว คุณส่ง energy ดีๆของคุณออกไป มันเหมือนเป็นการดึงดูดนั่นแหละ คุณดึงดูดโดยที่คุณรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวไม่รู้ แต่คุณ clean ตัวเองให้เอาพลังงานลบออกอะทำความสะอาด ทำความสะอาดจิตใจ ทำความสะอาดจักระทุกอย่างในร่างกายของเราเนี่ย โดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ได้ไปไปเข้าสู่วงจรนั้นก็ได้อะเพราะทุกคนนะ ถ้าถ้าเป็นในเรื่องแบบนี้มันไปวนสู่สู่กระบวนการตามหลักที่ครูบาอาจารย์สอนวนไปโดยอัตโนมัติ เพราะมันก็อยู่ที่กายกับใจเนี่ยแหละ คุณถึงได้วนไปอัตโนมัติ คุณบางคนอาจจะบอกว่าไม่ไม่รู้หรอกกฎแรงดึงดูดมันคืออะไร ไม่รู้ไม่เคยกฎแรงดึงดูดเลย แต่ก็ประสบความสำเร็จมาตลอด คุณนะ ใช้กฎแรงดึงดูดไปแล้ว เพราะคุณมีแต่เรื่องดีๆในความคิด คุณคิดแต่คุณทำได้ คุณคิดว่าคุณเก่งนั่นแหละ คุณดึงดูดแล้ว แล้วคุณคิดจริงๆไง คุณไม่ได้คิดด้วยการบังคับจิตของคุณนะคุณคิดจริงๆว่าฉันจะมีแต่ความสุขนะ ฉันจะประสบความสำเร็จนะ คุณคิดจริงๆ คุณก็ได้ใช้กฎแรงดึงดูดโดยปริยายไปเลย มันก็คือเรื่องที่ดี มันคือความพิเศษนะ คุณอยากพูดอะไรอีก อยากบอกอะไรอีกคะ อีกสักห้าใบละกัน ราชินีถือเหรียญ Seven of Star ก็คือเจ็ดเหรียญนะคะ แล้วก็สี่เหรียญ ว้าว ไพ่เหรียญ สองไม้เท้า สองไม้เท้า แล้วก็ไพ่ เอ่อ แปดเหรียญ ไพ่เหรียญขึ้นเยอะมากเลย พลังงานดีๆนำมาซึ่งความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ การเงินของคุณจะหลั่งไหลเข้ามาจากพลังงานของคุณ พลังงานของคุณไป connect กับความมั่งคั่งแล้วนะตอนนี้ คุณรู้หรือเปล่า อืม เนี่ย ไป connect กับความมั่งคั่งแล้วไพ่ใบนี้เด็กถือเหรียญเมื่อกี้เนาะก็ขึ้น ตอนนี้ก็ขึ้นอีก เพราะคุณกำลัง connect กำลังดึงดูดความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์มาโดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ หรือคุณก็อาจจะกำลังเดินบนเส้นทางของการ manifest การเนรมิตชีวิตของตัวเองก็ได้ คุณกำลัง energy ของคุณนะถูกส่งออกไปที่จักรวาลแล้ว ถูกส่งออกไปแล้ว เนี่ย มันเป็นการพัฒนา แล้วก็หลังจากนี้ต่อไปนะ ความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์จะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน ความสุข ทางใจมาแล้ว ความสุขทางกายจะต้องตามมา ทั้งกายทั้งใจจะต้องอุดมสมบูรณ์ไปพร้อมๆกัน แล้วคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ในวันนี้คุณจะได้ พรั่งพร้อมในเรื่องนี้ มันคือความสุขที่อิ่มเอมใจ แล้วก็ ชีวิตน่าอิจฉาจริงๆแหละ คุณ คุณที่เข้ามาชมคลิปชีวิตคุณน่าอิจฉาจริงๆ ในช่วงนี้และหลังจากนี้ต่อไปนะ เพราะเป็นการ connect ที่ดี เป็นการเชื่อมต่อที่ดีกับความมั่งคั่ง เชื่อมต่อที่ดีกับความสุข ความ happy ที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณในชีวิตของคุณ ชีวิตเราก็มีเท่านี้แหละ จริงๆ ชีวิตที่เราสามารถสร้างเองได้ ความสุขที่เราสามารถมีได้ด้วยตัวของเราเอง มันคือความพิเศษของคุณ คุณอยู่บนบัลลังก์แห่งความพิเศษแล้วนะ แล้วไพ่อยากจะแนะนำอะไร อันนี้ขอเป็นคำแนะนำจากไพ่ห้าใบนะคะสำหรับคุณ สามถ้วยเห็นไหมความสุขล้นล้นเหลือมากๆสามถ้วยหนึ่งเหรียญ The Moon The Sun The Moon The Sun หยินหยางก็ขึ้น Perfect มากๆราชินีถือดาบโอเค สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำเพิ่มเติม ten เอ่อสิบดาบนะคะ โอเค สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำเพิ่มเติมให้กับคนที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้นะไพ่บอกว่าคุณมาถูกทางแล้วชีวิตคนเราก็ต้องมีความสุขเป็นแรงขับเคลื่อนเป็น energy ถ้าเราอยากที่จะมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ พลังงานที่ดีต้องมาก่อนแล้วคุณก็ดึงดูดได้สำเร็จคุณก็สร้างพลังงานที่ดีโดยที่คุณได้ปล่อยวาง คุณปล่อยวางกับความอยากความต้องการ คือคือ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าถ้าการที่เราจะขับรถอะไรเป็นสักคันหนึ่งสมมติเราซื้อรถรถเก๋งมาหนึ่ง หนึ่งรถอะไรก็ได้อะเราซื้อรถมาหนึ่งคันน่ะแต่เรายังขับรถไม่เป็นน่ะรถคันนั้นที่เรามีเราก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้ใช่ไหม ทีนี้คุณรู้แล้วคุณไปเรียนขับรถก่อนแม่หมอจะยกตัวอย่างนะคุณไปเรียนขับรถก่อน คุณเรียนขับรถคุณขับรถเป็นแล้วคุณคุณซื้อรถนั้นมาแล้วคุณก็ได้ใช้ประโยชน์คุณได้เอาตัวเองไปขับรถพาไปทำให้คุณได้ใช้ประโยชน์ได้ก็เหมือนกันคนที่ต้องการความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์หรือความสุขที่สุดในชีวิตหรือสิ่งใดๆก็ตามที่คุณต้องการเนี่ย คุณจะต้องเคลียร์พลังงานของตัวคุณแล้วคุณต้องมีความพร้อม คุณต้องใช้ให้เป็นก่อนคุณต้องมีความพร้อมเนี่ยแม่หมอจะยกตัวอย่างไปเมื่อกี้คุณต้องมีความพร้อมว่าคุณจะได้มีความสุขได้ยังไงคุณจะใช้ความสุขในตรงนี้ของชีวิตได้แบบไหนคุณจะหยิบจับเอาความสุขตรงนี้มาเป็นแรงขับเคลื่อนในสิ่งที่คุณต้องการได้อย่างไรคุณรู้คุณเคลียร์พลังงานตรงนั้น ให้คุณมีทุกอย่างแต่คุณยังไม่มีพลังงานที่ดีอ่ะคุณก็เหมือนกับว่า นอนร้องไห้ ในบ้านหลังใหญ่ในรถหรูอยู่แล้วอ่ะใช่ไหมเราก็ไม่ต้องการอยู่แล้วเราก็มันเหมือนมันขาดอะให้ยังไงมันก็ขาดแต่คุณไม่ขาดอะคุณเต็มทั้งสองทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายจิตวิญญาณทั้งฝ่ายกายภาพอะ เป็นเรื่องที่ perfect สำหรับ คนคนหนึ่งมนุษย์คนหนึ่ง มันเป็นเรื่องจริงนะที่มันเป็นสิ่งที่ต้องการของมนุษย์แต่แต่เราลืมบางคนอยากจะได้เอ่อมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ก่อนแต่จิตใจยังไม่ได้พรั่งพร้อมเลยไม่ได้มีพลังงานที่แบบ energy ที่ดีเลยอย่างเงี้ยเราก็ เราถึงเราจะมีทรัพย์สมบัติหรือเราจะมีสิ่งที่มีค่าที่สุดตรงหน้าแต่เราก็มองไม่เห็นค่าของมันอยู่ดีอ่ะ อืมแต่คุณรู้ ไพ่ออกมาบอกคุณรู้คุณรู้ว่าความสุขของคุณเนี่ยจะนำมาซึ่งโอกาสที่ดี นำมาซึ่งสิ่งที่คุณต้องการ คุณมีความ balance มีทั้งหยินทั้งหยางอยู่ในตัวคุณเข้าใจถึงความทุกข์คุณเข้าใจถึงความสุขคุณเข้าใจว่าตัวเองอ่ะบางครั้งมันก็มีข้อเสีย บางครั้งมันก็มีข้อดีแต่คุณไม่เอาจุดจุดหนึ่งอ่ะมามากอดไว้ อยู่ฝ่ายเดียว คุณไม่ได้กอด เอ่อ ทางฝ่ายมืดอย่างเดียว ทางฝ่ายหยางอะ อย่างเดียว คุณก็พอมี มีความมืด มีพลังงานสาย dark เข้ามา คุณก็เออเข้าใจแล้วก็ปล่อยวางซะ อีตรงนี้แหละ ไอ้พลังงานมืดของเราเนี่ย สาย dark เนี่ย บางครั้งก็เอามาใช้ประโยชน์ในการปกป้องตัวเองได้บ้างเล็กน้อย แต่อย่าเอาไป อย่าเอาประโยชน์ในสาย dark ของเราไปกบ กดขี่ข่มเหงหรือสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น แค่เราเอามาไว้เพื่อปกป้องตัวเอง เพื่อให้อยู่ในจุดที่ปลอดภัยได้ โดยที่ไม่มีใครสามารถที่จะมา เอ่อ รบกวนหรือมารังแกเราได้ มันก็คือข้อดี และคุณก็มีหยินในความเมตตาต่อผู้อื่น ความรัก ความเมตตา การปล่อยวางรักตัวเองได้ ปล่อยวางกับสิ่งที่คุณผิดหวังได้ ปล่อยวางกับเรื่องที่ไม่ได้ดั่งใจได้ นั่นแหละมันคือความสุข นั่นแหละมันคือความเด็ดเดี่ยวและก็อาหาร คุณผ่านกระบวนการการตัดสินใจที่แน่วแน่จริงๆ คุณอยากจะเล่าให้แม่หมอฟังว่าชีวิตก็ไม่ได้มีความสุขมาอย่างนี้หรอก มัน มันก็มีความทุกข์มานั่นแหละ แต่เปลี่ยนกระบวนการตัวเอง ตัดสินใจแบบเด็ดขาดจริงๆ ราชินีถือดาบอ่ะ อืม นั่นแหละก็เป็นสิ่งที่ถูกต้อง แล้วคุณต้องทำแบบนี้ต่อไป ในสิ่งที่ไพ่แนะนำ มันจะสร้าง มันจะสร้างความสุขที่แบบถาวรให้กับคุณนะคะ ส่วนพลังงานในวันนี้ แม่หมอว่าคุณกำลังเลือกเดินบนเส้นทางที่ perfect ที่สุดบนโลกใบนี้ perfect มากๆอ่ะ perfect มากๆจริงๆ สำหรับแม่หมอนะ เกี่ยวกับไม่ ไม่ ไม่ได้อิงเกี่ยวกับคนที่จะไปนิพพาน หรือคนที่ต้องการแบบว่าไม่เอาอะไรแล้วบนโลกใบนี้นะ คุณสนุก คุณรู้ คุณรู้ว่าคุณจะมาใช้ชีวิตมีความสุขได้ยังไง คุณรู้ปัจจุบัน คุณรู้เหตุว่าการที่จะเอาไม่เอาเนี่ยมันอยู่ที่เหตุที่ปัจจุบันมากกว่า เพราะถ้าตราบใดที่คุณยังมีกายภาพที่คุณจะต้องใช้ชีวิตร่วมกันกับผู้คน ยังต้องใช้เงิน ยังต้องอะไรอย่างเงี้ย คุณก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตรูปแบบนี้ไปก่อน ใน ในเรื่องอื่นคุณ คุณ คุณวาง คุณยังไม่ไปนึกถึงอนาคตว่าอะไรแบบนี้ คุณไม่ ไม่ คุณไม่ค่อยอิงไป เอ่อ ทางสายจิตวิญญาณแบบ โอ้โห ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือจิตวิญญาณจ๋าเลยอะไรอย่างนี้นะ คลิปวันนี้นะ แต่ก็เป็นดีนะ ก็โอเคนะ ก็มีความสุข มันก็เดินทางด้านสายจิตวิญญาณนี่แหละ แต่คุณไม่สุดโต่งเท่านั้นเอง คุณหยินหยาง มันก็เป็นเรื่องที่ดี แล้วก็เป็นเรื่องที่แม่หมอก็ ก็โอเคนะ ก็ ก็ยินดีกับคุณด้วย ที่คุณมีพลังงานแบบนี้ มันเป็นพลังงานที่ดี เป็นความถี่ที่ดีให้กับ ถ้ามีพลังงานของคุณเนี่ย เอาจริงๆ ถ้าสังคมของคุณมีพลังงานของคุณใน ในหมู่ในตำบลสักห้าสิบคนอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็น เป็น เป็นสิ เป็นพื้นที่ที่น่าอยู่แล้วล่ะ ที่แม่หมอเห็น ก็เป็นพื้นที่ที่น่าอยู่ เพราะว่าพลังงานของพวกคุณน่ะ จะส่งให้กับคนรอบข้างได้เขา ให้เขาได้ไม่เครียดไม่ทุกข์ อืม จริงๆนะ แม่หมอก็ยินดีกับ กับพลังงานของคุณด้วย มีความสุขไปด้วยนะคะ ขอให้คุณมีความสุขอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ มีความสุขยิ่งๆขึ้นไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ